สวัสดีครับ <coughs> L2000 ได้ประกอบกลับไปเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วครับ และได้ลอง test ไถหลังจากได้ลอง test ไถแล้ว ก็ทุกเกียร์ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ และผมก็ได้เปลี่ยนลูกปืนบางตัวไปด้วยครับ แล้ววันนี้ของที่สั่งมาก็มาแล้วครับ ของที่สั่งมาคือเฟืองท้ายครับ เฟืองท้ายรถเก่ามือสองครับ สั่งเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี้ครับ ผมสั่งเอาแบบ <coughs> เฟืองท้ายสองลูกนี้ผมสั่งเอาแบบให้มีอัตราทดเหมือนกันครับ เพื่อให้เราหมุน เฟืองท้ายอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งจะหมุนเท่ากันครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้อัตราทดที่เหมือนกันครับ เมื่อหมุนเฟืองท้ายลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งจะหมุนพร้อมกันหรือหมุนเท่ากันครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทดสเตอร์หรือทดเฟืองโซ่ครับ เพราะว่าสมมุติว่าเฟืองท้ายตัวนี้เป็นเฟืองท้ายตัวหลัง เฟืองท้ายตัวนู้นคือเฟืองท้ายตัวหน้าที่เราจะต้องทำให้มันเลี้ยวได้ ถ้าอัตราทดของเฟืองท้ายทั้งสองตัวนี้เหมือนกัน เราหมุนเฟืองท้ายตัวหลังหนึ่งรอบ ก็จะเท่ากับล้อหน้าหมุนหนึ่งรอบครับ เราหมุนเฟืองท้ายตัวหลังสองรอบ ก็จะเท่ากับล้อหน้าหมุนสองรอบครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะทดเฟืองโซ่หรือทดสเตอร์ มันก็ทำให้เราทดง่ายครับ เพราะเปรียบเสมือนกับว่าสมมติอันนู้นเอาล้อหน้ามาติดใช่ไหมครับ เราเหมือนกับเอาล้อหน้ามาติดที่ล้อนี้ครับ เปรียบเสมือนกับอันนี้คือล้อหน้าครับ และมีโซ่คล้องไปยังเพลารถข้างหลังครับ เพราะอย่างนั้นเราแค่ทดตัวนี้กับตัวหลังแค่นั้นครับ ถ้าเราทดตัวนี้เท่าไหร่ก็จะเท่ากับล้อหน้าครับ ตัวนี้ก็จะหมุนเท่ากับล้อหน้าครับล้อตัวนี้เหมือนเปรียบเสมือนกับเฟืองท้ายตัวหน้าครับ เพราะฉะนั้นมันจะง่ายต่อการทดครับ ถ้าเราใช้เฟืองท้าย2ตัวนี้อัตราทดไม่เหมือนกัน เราหมุนตัวนี้กี่รอบ เราจะไม่รู้เลยครับ ว่าล้อหน้ามันหมุนกี่รอบ เรารู้ครับ แต่ว่ามันยากครับ ล้อหน้ามันจะหมุน อันนู้นคือล้อหน้า ล้อหน้าจะหมุนไม่เท่ากับตัวนี้ครับ ทำให้เราหาอัตราทดค่อนข้างยากครับ เพราะฉะนั้นเฟืองท้ายที่เราใช้จะต้องเป็นเฟืองท้ายเหมือนกันทั้งสองตัวครับ ถึงแม้ว่าคานหน้าเราจะใช้คานหน้าแบบสำเร็จที่มีขายอยู่แล้วที่ไม่ต้องมาทำให้เลี้ยวได้ เราก็ต้องใช้เฟืองท้ายตัวหลังอีกตัวหนึ่งที่มีอัตราทดเหมือนกับเฟืองท้ายตัวหน้าครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทดสเตอร์หรือทดเฟืองโซ่ครับ ตามหลักแล้วจะใช้เฟืองท้ายของจีนหรือว่าของอะไรที่ทำให้ที่มันเลี้ยวได้อยู่แล้วมาทำก็ได้ครับคานหน้า แต่เฟืองท้ายตัวหลังจะต้องมีอัตราทดเหมือนกับตัวหน้าครับ เพื่อให้เรา ทดเฟืองโซ่ ทดเพื่อให้เราทดการหมุนของล้อหน้าได้ตามต้องการได้ง่ายครับ ครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงครับ เดี๋ยวต้อง ทำการถอดล้างและเจียชิ้นส่วนต่างๆที่ไม่ได้ใช้ออกครับ ถอดล้างแล้วถอดเช็คเฟืองว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า และถอดรอบ ดูการหมุนของรอบครับว่า มันเท่ากันทั้งสองตัวหรือเปล่าว่าเฟืองท้ายสองตัวนี้ มีการหมุนเท่ากันทั้งสองตัวหรือเปล่าครับ เฟืองท้ายนี้ผมสั่งจากทางอินเทอร์เน็ตครับ ในเพจของร้านครับ มีขายครับ เป็นเฟืองท้ายขนาดเล็กครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฟืองท้ายแบบนี้นะครับ เป็นเฟืองท้ายของอะไรก็ได้ครับ ขอให้มีอัตราทดเท่ากันทั้งตัวหน้าและตัวหลังครับ แล้วเราก็มาทดสเตอร์หรือเฟืองโซ่เอา ครับ วันนี้ก็เพิ่งมาถึงเดี๋ยวจะทำการ ตรวจเช็คเฟืองท้ายครับ ว่า ก่อนอื่นเช็คก่อนครับว่ารอบการหมุน มันจะเท่ากันหรือเปล่าทั้งสองตัวนี้ แต่เฟืองท้ายเท่าที่ดูแล้วเฟืองท้ายสองตัวนี้เป็นเฟืองท้ายน่าจะเป็นเฟืองท้ายชนิดเดียวกันครับ มองดูแล้วน่าจะเป็นเฟืองท้ายชนิดเดียวกันครับอ๋อแล้วเพลา ล้อนี้มันเป็นตามจริงแล้วเฟืองท้าย เราจะใช้เฟืองท้ายอะไรก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะใช้เฟืองท้ายใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ แต่ถ้ายิ่งใหญ่ปัญหาที่ตามมาคือ L2000 ของผมมันจะท้องรถมันจะเตี้ยลงครับ เพราะมันจะติด กระเปาะเฟืองท้ายครับ กระเปาะกลางเฟืองท้าย มันจะยิ่งใหญ่มันจะทำให้ท้องรถยิ่งเตี้ยครับ และมีโอกาสติดหล่มได้ง่ายกว่าเดิมครับ ผมจึงเลือกใช้เป็นเฟืองท้ายที่มีขนาดเล็ก ที่มีขนาดเล็ก เยอะๆขนาดเล็กมากๆครับ เพราะว่ามันจะท้องรถจะได้สูงขึ้น เมื่อเวลาติดตั้งกับตัวรถครับ ครับ หรือว่าใครจะใช้เฟืองท้าย3ล้อก็ได้ครับ เฟืองท้าย3ล้อแบบนี้ก็ใช้ได้ครับ ที่เป็นของใหม่ นี่ครับเฟืองท้าย3ล้อนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ต้องเอามาทั้ง2ตัวครับ หรือว่าจะใช้เป็นเฟืองท้าย3ล้อแบบนี้ ที่เขามีชุดสำเร็จเลยก็ได้ครับ ที่เป็นคานหน้าแบบคานตรง เป็นคานหน้าแบบเลี้ยวได้ครับ ที่เป็นคานหน้าแบบของรถโฟร์วีลเลี้ยวได้และคานหลังก็เป็นแบบนี้ครับ แต่มันจะอยู่กึ่งกลาง น่าจะอยู่กึ่งกลางมั้งครับ ผมก็ไม่จำไม่ค่อยได้ครับ สั่งใน เพจ Facebook เขามีขายครับสำหรับทำรถ 4x4 นั่นก็มาแปลงทำเป็น 4x4 ได้เหมือนกันครับ แต่จะต้องเอามาทั้งตัวหน้าและตัวหลังครับ เพราะเราต้องการให้อัตราทดมัน เหมือนกันทั้งหน้าและหลัง เพื่อที่เราจะได้ทด ให้ทดรอบมันได้ง่ายครับ ครับ นี่ครับ แต่ว่า ก็ ทำไม่ยากครับ แต่ว่าทำเรื่อยๆครับ และอย่างหนึ่ง ผมก็ใช้เวลา ที่ว่างหลังจากกลับมาจากไร่ช่วงพักเที่ยงและช่วงเย็นทำเรื่อยๆครับ ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาทำเลยทั้งวัน อาจจะเสร็จช้า สักหน่อย อาจจะเสร็จช้าสักหน่อยครับ เพราะว่า เวลาไม่ค่อยมีครับทำส่วนมากงานในไร่ค่อนข้างเยอะครับ ครับ แล้วรถก็ยังไม่รีบใช้ด้วยครับ ถ้าใช้ตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้เจ้า KRT ไปก่อนครับ L2000 ยัง อาจจะยังใช้งานไม่ได้ครับ ถ้า กำลังทำการติดตั้ง ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำการ ตัดเฟืองท้ายตัวหลังย่นให้สั้นลงครับ เพื่อจะติดตั้งท่อนหลังก่อนครับ ส่วนเฟืองท้ายตัวหน้าที่ทำให้เลี้ยวได้นั้นผมจะเอาไว้ที่หลังครับ ทำไล่จากข้างหลังไปครับ ครับ ครับถ้าไง ไม่มีอะไรแล้ว ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ